สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ คนดีคนเดิมนะ เป็น senior sales ที่บริษัทเพชรยนต์ แล้ววันนี้นะครับ ผมมีรถอัลติสอีกหนึ่งคันมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับอัลติสเครื่อง1,800ตัวรุ่นสปอร์ตปี 2022 นะ ดูคันนี้เลยนะครับ ไม่เยอะรถมือเดียวประวัติศูนย์สีบรอนซ์สวยมากครับสำหรับคันนี้นะครับป้ายทะเบียน 9343 คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมา ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถอัลติสมือ2นะครับรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าออกมานะครับลองมาดูคันนี้ได้นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น 1.8 สปอร์ตรถปี 2022 ครับป้ายแดงเกือบล้านครับนะตอนนี้ประหยัดไปเกือบ 400,000 นะเหลืออยู่แค่เพียง 599,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ 599 จัดไฟแนนซ์ซื้อสดได้หมดเลยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับใครสะดวกออกรถแบบไม่ใช้เงินออกรถผ่อนสบายๆครับประมาณแค่ 10,000 บาทเงินเดือนหรือรายได้นะทุกอาชีพ 20,000 บาทขึ้นไป 20,000 ต้นๆนี่คือจบคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยนะเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าตัวรถภายนอกภายในเป็นยังไงและใคร อาชีพแบบไหนเครดิตแบบไหนออกรถได้บ้างเดี๋ยวดูกันในคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะพูดให้หมดเลยในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนรับชมนะครับเบอร์ติดต่อ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับเบอร์นี้ติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะแล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่ของผมที่ผมเพิ่งเปิดขึ้นมาจะเปิดเอาใจนะครับลูกค้าสาวกที่เป็นกลุ่มของรถเก๋งโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นตัว Altis หรือจะเป็น Vios นะช่วงเรทราคาตัวรถก็ประมาณสัก ไม่แรงมากผ่อนสบายๆนะอย่างคันนี้ก็ผ่อนไม่แพงนะครับป้ายแดงนี่ผ่อนประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะตอนนี้เหลือแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้นะข้อดีรถมือ2คือฟรีดาวน์ได้นะครับฟรีดาวน์คือการออกรถแบบไม่ใช้เงินสักบาทเลยนะครับนะไม่เหมือนป้ายแดงนะตั้งดาว5ดาว10ดาว15แล้วแต่มาหาผมนี่คือจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับป้ายทะเบียน 9343 คันนี้นะครับคันนี้ได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มาเลยนะครับตัวรุ่นนี้นะถ้าเทียบตัวราคานะครับ ที่ขยับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ100,000จากตัว 1.6G นะเกือบแสนนะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์มาไฟ LED daytime นะครับไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้กระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับพื้นหลังดำช่องดักลมด้านหน้าจะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ลายล้อแม็กที่แตกต่างจากตัว 1.6 นะครับคือลายล้อแม็กเนี่ยจะเหมือนในส่วนของตัวรุ่นไฮบริดเลย นะครับ two-tone ขอบ 18 นะขอบ 17 ขออภัย ขอบ 17 5 รูดิสเบรก4ล้อนะครับแล้วก็คันนี้ยังได้ยางของดันลอปติดรถมาด้วย นะได้ยางดันลอปมานะครับนี่ยางดันลอป ยางนี่คือยางนี่เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะขอบ 17 นิ้ว นะครับยางปี 2024 นี่ผมให้ดูยางปี 2024 ทุกเส้นเลยนะ นะยางสเปคเดียวกันทุกเส้นเลย แล้วก็ body อะไรต่างๆเนี่ย TNGA นะครับเป็นมาตรฐาน global ของทาง Toyota นะครับทรง Altis จะสปอร์ตขึ้น จะขับได้ทั้งวัยรุ่นนะแล้วก็วัยทำงานนะคุณพ่อคุณแม่เนาะเนี่ยขับได้หมดเลย อย่างตัวรุ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาที่หายไปเกือบ 400,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันฟังก์ชันที่ให้มาอย่างที่ผมให้ดูนะ ด้านหน้าเห็นไหมไฟล้อแม็กนี่ยังไม่เหลือภายในนะ ภายในก็สวยออปชันก็แน่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นี่กระจกทุกบานติดฟิล์มมาแล้วภาษีพรบเราต่อให้แล้วเรียบร้อย นะ เลขไมล์แสนนิดๆครับแต่เป็นไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับสำหรับคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะนี่ผมให้เดินดูรอบๆตัวรถเลยรถไม่มีเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนมีเล่มพร้อมโอนเลยนะใครจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็รอรับเล่มได้เลยนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะเนี่ยหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเบอร์ติดต่อเบอร์เดิมครับ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับสามารถติดต่อนัดดูรถได้เลยตามเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกลงมาขอดูรีวิวรถเพิ่มเติมได้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะจะโทรจะทักแชทได้หมดนะครับทีนี้เรามาดูด้านท้าย ตัวรุ่นนี้นะครับเขาให้ไฟท้ายที่เป็น LED มานะไฟเบรก LED ไฟเลี้ยว LED มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีกล้องพร้อมระบบ RCTA ระบบ RCTA คืออะไรแจ้งเตือนการชนด้านท้าย นะครับเป็นระบบแจ้งเตือนนะวัตถุด้านท้ายนะครับนี่เขามีมาให้นะคือมาตรฐานแล้วก็ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยไปเทียบเท่ากับ ออปชันในส่วนของตัวรถรุ่นใหญ่เลยอย่างตัว Camry อะไรพวกนี้นะทั้งกล้องทั้งเซ็นเซอร์ที่ให้มานะครับแม็กก็สวยด้วยการตกแต่งเดี๋ยวนี้อัลติสนะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวผมให้ดูนี่ด้านท้าย นี่พอเปิดเข้ามาอันนี้ผมเอาถาดท้ายออกนะ ล้ออะไหล่มีประแจแม่แรงมีนะครับครบโครงสร้างเดิมเห็นไหมครับ ซีลขาวๆเนี่ยคือซีลทางมะพร้าวซีลเดิมๆเลยนะ รถไม่เคยติดแก๊สมาและไม่เคยมีการชนหนักหรือซ่อมมาแน่นอนนะครับถ้ารอยซีลมาแบบนี้ นะครับมันจะเป็นเม็ดอาร์คแบบนี้ครับอันนี้คือรถเดิมๆนะ อ่างเก็บล้ออะไหล่นี่ก็คือเดิมๆที่ผมเปิดให้ดูแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้าง ตัวรถตรงนี้ก็เดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิม นะครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมถ้ามาสภาพแบบนี้คือของเดิมแน่นอนรถไม่มีการซ่อมนะครับแล้วก็ตรงนี้สติกเกอร์60 ปีโตโยต้าประเทศไทยก็เป็นตัวการันตีว่าคันนี้รถปี 22 แท้นะครับถ้าเจอสติกเกอร์ตัวอันนี้นะมันจะติดเฉพาะตัวรุ่นนี้เลยนะครับนะ599 ผ่อน10,000เดียวครับฟรีดาวน์ได้เลยครับใครสนใจโทรเลยรายได้ 20,000 ขึ้นไป 21,000 22,000 จบคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะครับอนุมัติไวรับรถในวันใครต้องการใช้รถด่วนมาเลยโทรเข้ามาเลยนะครับออกรถวันนี้มีส่งรถสไลด์มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะสำหรับ Altis 1.8 Sport ปี 22 คันนี้สวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูภายในนะอย่างที่ผมบอกไปนะภายในเขาสวยออปชั่นก็ดีนะครับแต่ก่อนที่เปิดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ Altis เขาให้ blind spot มาด้วยเลยเดี๋ยวนี้ ตัว blind spot ตัวเนี้ยจำเป็นมากในการขับรถนะครับมันช่วยเรื่องอะไร มุมอับสายตาเวลาเรามองรถจะเปลี่ยนเลนนะครับตัวนี้ ใช้ได้ดีเลยนะมันจะเป็นแจ้งเตือนจะขึ้นไฟกระพริบสีส้มๆขึ้นมานะครับและคันนี้ยังได้กุญแจแบบ keyless นะครับกุญแจแบบ smart keyless มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีกุญแจสำรองคันนี้ให้กุญแจมา2ดอกและการตกแต่งภายในตัวรุ่นนี้จะได้เป็นโทนสีดำหมดเลยเนี่ยไล่ตั้งแต่แผงประตูเข้าไปบุหนัง สีดำเงานะ black gloss นะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้าเบาะหนังปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กรอบคันพวงมาลัยทรงสปอร์ตสีดำทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะอันนี้ให้มาเลยนะ นี่ดูนะครับสภาพนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับสามารถปรับรับสายโหมดความบันเทิงต่างๆได้หมดไฟหน้าออโต้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่อันนี้คือหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ โชว์ขึ้นมาละนะครับโชว์อะไรขึ้นมาบ้างครับนี่เลยนะ Blind Spot Monitor อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองอันนี้เขาขึ้นมาล่าสุดว่า 7.2 จริงๆคันนี้อัตราสิ้นเปลืองอ่ะประมาณ14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ ขับดีๆนี่ถึง15ได้เลยนะครับถ้าไม่เหยียบกันเยอะนะครับ นะแล้วก็ มี Cruise Control นะครับ เลือกทิปนี่ Blind Spot Parking Sensor RCDA Setting ตรงนี้ได้หมดนะไมล์ 140,000นะครับ ทีนี้มาดูที่จอกันบ้างตัวจอทัชสกรีนจอใหญ่ครับบลูทูธได้กล้องมองหลังมี นะภาพคมชัดมองเห็นชัดเจน นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ Audio เมนูต่างๆนี่เชื่อมต่อได้หมดเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงนี้รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ได้แอร์ออโต้มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนี่อันนี้จะเป็นตำแหน่งของแอร์หลังนะครับ เท่านั้นไม่พอครับคันนี้มี wireless charge มาเลยนะโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้แทบไม่ต้องใช้สายเสียบแล้ววางตรงนี้ได้มี wireless charge มีเกียร์อัตโนมัติ7 speed พร้อมเบรกโฮและเบรกมือมาให้เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับอันนี้มีมาให้เลยไม่ต้องเป็นแบบดึงแล้วแล้วก็อันนี้ได้เป็นกุญแจนะครับมีกุญแจสำรองมาให้นะครับที่เหลือก็คือรายละเอียดตัวรถแล้วแหละนะครับเนี่ยนะครับเบาะตัวใหญ่นะครับมีรูระบายอากาศมาให้สภาพสวยๆแบบนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับในงบประมาณ 599,000 บาทนะครับถ้าเราเทียบเคียง ใน อย่างตัว 1,600 1.6G เนี่ย ก็ราคาจะอยู่ประมาณเกือบเกือบ 500,000 เนาะแต่คันเนี้ยด้วยตัวเลขไมล์อ่ะแสนกว่าแต่ราคามันถูกกว่าคันไมล์น้อยนะถ้าคันไมล์น้อยเนี่ยจะอยู่ประมาณที่เรามีจะอยู่ประมาณ6 6 4 6 5มันประหยัดไปประมาณ 50,000อ่ะ แต่ก็ยังน่าใช้อยู่เพราะไมล์ไม่ได้เยอะเป็นไมล์แท้อยู่แล้วโครงสร้างอะไรต่างๆนี่คือของแท้ของเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถไม่ได้มีเฉี่ยวชนหนักเข้ามานะถ้าเทียบกับ 1,600 คันนี้อัตราเร่งจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและมาพร้อมชุดแต่งด้วยแล้วก็ออปชั่นจะจัดเต็มนะครับเนี่ยดูภายนอกภายในเห็นไหมครับ ภายในกว้างนะครับ นะไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายครับนั่ง4ท่าน5ท่านได้เลยเบาะหนังนั่งสบายแอร์เย็นโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องแอร์เย็นอยู่แล้ว นะครับ599ผ่อน 10,000 ครับเริ่มต้น 10,000 บาทนะครับรายได้ผู้เช่าซื้อ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับย้ำคำว่า 20,000 บาทขึ้นไปไม่ว่าจะอาชีพอะไรครับข้าราชการเกษตรกรพนักงานบริษัทค้าขายผู้รับเหมาเจ้าของธุรกิจมีรายได้เกิน 20,000 ขึ้นไปจบคนเดียวได้เลย นะออกรถคันนี้ได้เลยนะครับนี่ดูสภาพ ด้านซ้ายด้านขวาตัวเบาะตัวใหญ่มากนั่งสบายนะครับแผ่นเพจตัวรถระบุชัดเจนครับผลิตปี 2022 แท้ โครงสร้างเดิมนะ โครงสร้างเดิม โครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับอันนี้คือโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ นะภายนอกภายในการบุอะไรต่างๆตัวรุ่นนี้ก็จะพิเศษกว่าตัว 1,600 เพราะว่า ตกแต่งภายในดำ นะดำเบาะหนัง ปรับไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าครบแม็ก17 นิ้วสวยเลย นะนี่อันนี้ผมให้ดูเลยนะนี่เดี๋ยวลองเทียบเคียงกับคันด้านหลังก็ได้คันนั้นอ่ะเห็นไหมอันนั้นคือ 1,600 ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ16ธรรมดา นะเพิ่มงบนิดนึงนะครับค่างวดอาจจะต่างกันอยู่ประมาณสัก 1,000 ถึง 2,000 แต่ได้รถที่มีออปชั่นเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Altis 1.8 Sport รถปี 2022 นะมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ599 จากไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินผ่อนสบายเริ่มต้น 10,000 บาทนะครับสนใจสามารถนัดดูรถได้เลยนะครับผมอยู่สาขาสุวินทวงศ์นะครับเพชรยนต์สุวินทวงศ์เบอร์ติดต่อ 0984465222 ID Line OAT 667 ครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างด้านหน้าเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้ก็เครื่องยนต์ 1.8 140 แรงม้านะครับ4สูบเรียงนะสภาพห้องเครื่องสมบูรณ์ครับสายพานหน้าเครื่องปกติเลยแบบนี้นะครับแล้วก็พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติครับในส่วนของแบตเตอรี่ก็พร้อมใช้งานเราเปลี่ยนให้แล้วลูกใหม่เลยนะเป็นแบบแห้งนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์สภาพสมบูรณ์นะครับรายละเอียดในตัวห้องเครื่องอุปกรณ์ต่างๆสภาพสมบูรณ์ครับระบบแอร์ทำความเย็นปกตินะตัวแท้งน้ำยานะตัวแท้งน้ำเนี่ยฉีดกระจกพวกนี้ยังคงสภาพสมบูรณ์หมดนะครับไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงครับหัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมไม่มีผุเลยนะอันนี้ไม่มีผุเบ้าซุ้มโช้ครอยเชื่อมรอยซีลต่างๆครับของเดิมโรงงานคานด้านหน้าก็เดิมเช่นกันนะครับนี่คือคานหน้าเดิมเลยนะดูโครงสร้างด้านในนะครับอันนี้ผมให้ดูทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มาก ริ้วรอยตามการใช้งานจริงนะครับแต่ที่สำคัญรถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆจมน้ำอะไรมาแน่นอนนะครับดูได้เลยนะเห็นไหมครับ เบ้าไอตัวกระโหลกซุ้มโช้คนะครับเม็ดอาร์ครูน็อตทุกอย่างกลมคมชัดเจนหมดนะครับไล่มาจนถึงรายละเอียดของตัวฝากระโปรง ปั๊มโตโยต้าคมๆชัดๆแบบนี้รูน็อตรูกลมชัดเจนนะครับนี่เลยนะฝากระโปรง part เดิมแน่นอนสำหรับคันนี้ 599,000 บาทนะครับ ย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Corolla Altis 1.8 Sport รถปี 2022 สีบรอนซ์เงินนะครับ มือเดียวรถหน่วยงานไม่เคยเป็นรถแท็กซี่มาก่อนนะ ออกใบตรวจรถให้ด้วยถ้าใครออกรถกับเรานะครับคันนี้จะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์ได้หมดเลย ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ทุกอาชีพออกได้หมด ดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นแค่ 2 บาทกว่าๆเท่านั้น สนใจรีบโทรเลยนะครับ 0984465222 นะครับ ID Line OAT 667 เบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับ ถ้าจะนัดเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้เลย ผมอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ 46 นี่เองกรุงเทพนะครับ ใครอยู่ใกล้ไกลยังไงก็โทรนัดหมายวันเวลากันเข้ามาดูรถได้ หรือถ้าใครที่ เห็นรถแล้วต้องการจองจะจัดไฟแนนซ์ออนไลน์กันเลยก็ยินดีเลยนะ ผมมีไฟแนนซ์เซ็นถึงที่บ้าน ทุกอย่างทำออนไลน์ได้หมดไม่ต้องเดินทางได้เลย ถ้าใครไม่สะดวกลงมา ยังไงก็ฝากเอาไปด้วยนะครับสำหรับ Altis 1.8 ปี 2022 คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ของผมด้วยนะ Altis V o รถมือ 2 เป็นช่องที่ผมเปิดใหม่คือช่องนี้แหละนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ